สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวเข่งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาแกงเห็ดเนาะ อันนี้ก็เป็นเห็ดแม่สาวเข่งไปหาพี่น้องนี่ เฮาก็ได้ล้างไปแล้วส่วนตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสาวเข่งก็สิมาล้างต่ออีกพี่น้องนี่ กับบรรยากาศยามเช้าๆ ลมหนาวเนาะพี่น้อง อากาศเย็นเย็นมื้อนี้ นี่เห็ดเผิ้งเนาะ อันนี้ก็ นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน เดี๋ยวเฮาก็ไปล้างเห็ดกันเลยเนาะพี่น้อง ล้างสองน้ำเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮาล้างแล้วแหละเนาะ อยู่ในหม้อ ลมแฮง มา มาพี่น้องมาล้างเห็ดนำกันเนาะ ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งเนาะ แกงเต็มหม้อเลยมื้อนี้ค่ะ บ่ได้ขายบ่ได้หยังดอกพี่น้อง คนอื่นนั่นหามาได้ขายเนาะ เฮาพอได้กินนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าได้หลายกว่าสาวเข่งไปเนาะพี่น้อง เต็มกระต่าแหละเนาะ สาวเข่งไปบ่ได้ได้หยังพี่น้อง เพราะว่าจักไปทางใดเนาะ ป้า เบิ่งพี่น้อง ลมหั้นนะ สบาย ลมแฮงกระดอกกระเดี่ยอันนี้ค่ะ หนาวก็หนาว โอ้ย จับน้ำก็เย็นสวยๆ อันนี้เห็ดละโงกเลยเนาะ ตีนเห็ดละโงกอันนี้ นี่ก็เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้งก็เป็นจั่งซี้เนาะ นี่ ฝนตกทั้งตกทั้งลม ป้าน คือหนาวเดือนนี้เนาะ นี่ สาวเข่งเอาน้องมันให้แม่เพิ่นไปหาเนาะพี่น้อง นี่ก็เห็ดเผิ้งเนาะ บ่ได้เอามีดมาขูดขี้ดินเนาะ ฝนตกตั้งแต่วานนี่ก็ยังบ่เซา นี่ก็ตีนเห็ดละโงกเนาะพี่น้อง มาเด้อ มากินแกงเห็ดนำสาวเข่งเนาะ มันอยากเน่านะพี่น้อง ตีนมัน อันนี้คือสิแม่นเห็ดหยางเนาะ ว้า ลม ลม พี่น้อง ลม ว้าโท้ เดี๋ยวสาวเข่งสิเข้าไปล้างอยู่ในพู้นแหละพี่น้องหนาวแฮงแฮงลมกระดอกกระเดี้ยเนาะ ตอนนี้สาวเข่งก็ได้ล้างแล้วแล้วก็ผ่าแล้วแล้วเนาะพี่น้องสาวเข่งก็เอาใส่หม้อมาค้างใส่ไฟเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวสาวเข่งก็สิตำมักพริกลงเนาะเดี๋ยวถ้าหม้อฟดซะก่อนพี่น้องหม้อเดือดเนาะ เอาจากสิใส่มักพริกเกลือแป้งนัวปลาแดกลงไปเนาะพี่น้อง ตอนนี้มันกำลังร้อนๆเนาะ ตอนนี้เนาะพี่น้องหม้อของเราก็ได้พดแห้งแล้วเนาะนี่ สาวเข่งก็สิเอามักพริกลงไปเลยพี่น้องพอนี้ มักพริกก็ได้ตำแล้วแล้วเนาะนี่มักพริกของเรา ใส่ลงไปเลย บ่ได้ใส่น้ำยานางเนาะพี่น้องแกงธรรมดา ต่อไปก็สิเป็นแป้งนัวเนาะ สิเผ็ดอยู่บ่พริกเนาะ แซ่บหน่อยแซ่บหน่อย ขลน ส้มก็มีส้มละโมงกับส้มผักติ้วน้อยเดียวนึงเนาะพี่น้อง ต่อมาก็สิเป็นปลาแดกเนาะพี่น้อง ปลาแดกก็ บ่ได้มีอันตองเนาะ
มือก็บ่ซื้อมันก็
ลืม
ซื้อมันอยู่บ่ ตอนนั้นก็มา
เอาน้ำเห็ดใส่สิเลยพี่น้อง เห็ดเผิ่งน้ำมันก็สิแบบ เหนียวๆในจักหน่อยเนาะพี่น้อง มันบ่มีอันตองปลาแดกเนาะ เย็นลงไปบัดนี้ ใส่อีกพี่น้องอย่ามันจางเนาะเพราะว่า ปลาแดกมันออกบ่คักบ่ได้
อยากเข้า
นี่
ฝากกินแกงเห็ดก่อน
ตอนนี้สาวเข่งก็ได้แกงสุกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเราก็สิได้ตักออกไปกินกันเลยเนาะเพราะว่าหิวข้าวแฮงตอนนี้ก็9:30แล้วพี่น้องนี่ เห็ดเผิ่งกับเห็ดละโงกเนาะส่วนหลายก็มีแต่เห็ดเผิ่งอะไรพี่น้องน้ำมันเละคักเลยเนาะนี่ เดี๋ยวเราก็สิตักออกไปกินกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินแกงเห็ดนำกันเนาะ มาเด้อพี่น้องมากินแกงเห็ดนำกันเนาะวันนี้ แกงเห็ดฮ้อนๆกับบรรยากาศหนาวๆพี่น้อง กินอยู่ในเฮือน กินอยู่นอกบ่ได้มันฮ้อนเอามันหนาว สู้ควันตุย
เด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง กินแกงเห็ดเผิ่งเด้อ
ฮ้อนๆเลย
แซ่บแซ่บไปหาฮักกะมา ป้าลูกน้อยไป
อันนี้หนึ่งผักอีหุ่มพี่น้อง อันนี้แจ่วปลาแดกเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้
เห็ดเผิ่งก็หายาก
คนก็เอาบุญเนาะ
คนก็หลายอันคืออบุญน่ะ
ล้มเลย
เฒ่าเบิดแล้ว
คนก็ไปหาอยู่มันก็ขึ้นยังเข่า
โอ้ย คนทานไผมันเนาะ
จะตองลายปะจะปีจะปืดอะไรไหม
ก็เขี่ยคือกันนี่ ไผสิไปอันเห็นเบิดผู้ดอก
ครับ เขาไปได้เฮ็ดเพิ่งไปได้อยู่ส่วนหน้านะส่วนหน้าประนอมเลยดอนนั้นฮะเลย
ได้ไปเรื่อยๆบ่ละดอก
ดอกไปแถวรอนสมเด็จได้จ้ะ
กินอยู่คู่มื้ออยู่ดอกได้มื้อละน้อย บ่เคยจะได้หลายส่ำนี่ มื้อนี้ได้หลายมื้อนี้ เอ้ยฮ้อน
9:30นะคะก็ได้กินข้าว
กินข้าวเช้าวะ โคกกับไก่เพื่อสิมาเพื่อสิไปเนาะ เพื่อจะฮอดโคกก็เมื่อยแหละ
ลงทำนะคะ
ห่มยังไง
หนึ่งผักอีหุ่ม
ลวกผักห่มกัน มันมีแจ่วปลามันมีปลาแจ่ว ก็โหยถือเมื่อบ้าน มาให้พ่อปู่ คนทำสื่อสุดทางว่ะ8-90เขาก็ซื้อ ขายบ่หัน80,000
ไม่ใช่ถุงยางนะ
แล้วก็ตาหลด ว่ายายนอมซื้อละ10 20,000เราก็บ่ไปขาย แพงบ่พอว่า คือของกระซอยแล้วซื้อ20,000นี่50
โอ้ยสิไปให้ มันก็หลายกว่าหั่นน่ะ
เห็ดละโงกอะลูกก็บ่สิ เห็ดเผิ่งกา
ไปแถวตลาดดง คันไผมีรถนะไปขายซื้อเฮ็ดไปขายแล้ว ยามนี่มันแห้งอึด หนึ่งพัก
หนึ่งพักกับแจ่วปลาแดก มันมีแนวกิน แจ่วปลาแดก ป้าก็ขายให้ป้าขาย
ได้เท่าไหร่
10,000 เห็ดละโงกสี่ดอก สี่ดอก5,000เห็ดเผิ่งก็5,000 ครับ
จ่อยด้วยจ้ะ
เออมันราคาละ
อยากกินแกงผัก
น้อยเล็กๆลูกไปเห็ดเป็นไง เป็นไข่เห็ดมันก็เห็ด มันเห็ดละโงกมันหนัก เห็ดเผิ่ง
นั่นคือกะ
เห็ดเผิ่งอะเห็ดเหลืองอะ บ่มักตีนมัน
โอ้โห
ลงไปไต้หวันสองหม้อไปซอยหัว เดี๋ยวแกงเห็ดว่าต้มมันกินแล้วก็
ทอด เห็ดละโงก
จะต้มด้วยกันกับเห็ดต้ม ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวเข่งก็ได้กินข้าวแล้วแล้วสาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปเด้อพี่น้องและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนจ้า